แอบเคยได้ยินว่าอาการของไส้ติ่งนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันถ้าหากว่ามันแตกก็คือเสียชีวิตเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
แตกไม่จำเป็นต้องเสียชีวิตทุกรายละค่ะแต่ว่ามันมีโอกาสเสียชีวิตได้สูงเอาว่าอย่างนี้ละกันเพราะว่าถ้าแตกแล้วอย่าลืมว่าลำไส้ของเราเนี่ยอุจจาระทั้งนั้นน่ะของสกปรกบูดเน่าทั้งนั้นน่ะใช่ไหมคะพอมันแตกปุ๊บมันอุจจาระอะไรของบูดเน่ามันก็หลุดออกมาตรงบริเวณช่องท้องมันก็เกิดการอักเสบติดเชื้อในเลือดอะไรมหาศาลเลยซึ่งถ้าหากว่ารักษาไม่ดีหรือว่ายังไงเนี่ยนะคะก็อาจจะถึงแก่ชีวิตได้แต่ไม่ใช่หมายความว่าแตกแล้วจะต้องแบบถึงแก่ชีวิตทุกรายแต่นอกจากแตกแล้วไม่มาหาหมอนะถึงแก่ชีวิตแน่นอนนะคะแต่ถ้ามาหาหมอคุณหมอก็คงจะเปิดแล้วก็ล้างท้องเป็นการใหญ่ล้างท้องเสร็จแล้วก็ต้องใส่ไอ้พวกยาปฏิชีวนะเข้าไปล้างด้วยเพราะมันไม่มีทางสะอาดหรอกถ้าขี้มันออกไปเลอะอยู่ในช่องท้องหมดอย่างทะลุออกไปอย่างนั้นน่ะนะหมอมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งแบบมันเกิดขึ้นนานแล้วล่ะเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักเกือบ30ปีที่แล้วนะคะพอดีคุณหมอมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นหมอรุ่นน้องอยู่1ปีทีนี้แกแต่งงานก่อนหมอนะ แต่งงานเสร็จแล้วแกก็ตั้งครรภ์นะคะก็ตั้งท้องเสร็จแล้วก็ตอนนั้นตั้งท้องได้สักประมาณ8เดือนมั้งยังไม่ทันถึงจริงๆแล้วหมอเขาจะบอกว่าคนที่จะตั้งครรภ์ครบนี่ต้อง10เดือน10เดือนนี่เขาหมายถึงว่าเดือนหนึ่ง4อาทิตย์นะไม่ใช่เดือนหนึ่ง30วันนะเดือนหนึ่งเขาคือ4อาทิตย์คือ28วันคือคนเราจะคลอดนี่มันจะต้องตั้งครรภ์ทั้งหมด10เดือน ทีนี้คนนี้เขาตั้งครรภ์ไปได้ประมาณ32อาทิตย์หรือประมาณ8เดือน นะคะก็อยู่ๆแกก็ปวดท้องมากปวดท้องด้านขวานี่แหละ ปวดท้องมาหาปวดท้องมากเลยทีนี้ หมอก็ตรวจไม่ได้อ่ะเพราะว่าคือตอนนั้นสมัยก่อนอุลตราซาวด์อะไรก็ยังไม่มีไงคุณเล็ก30ปีที่แล้ว พยายามจับคนไข้ก็บอกโอ๊ยโอ๊ยอย่าจับอย่าจับจับไม่ได้เลยนะแบบว่าใครใครอย่ามาแตะหน้าท้องฉันนะแบบฉันเจ็บมากคือพวกนี้จะมีอาการแบบถ้ามันมีอาการของการที่มีลำไส้ทะลุหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยใครจะมาแตะไม่ได้เลยนะคุณเล็กแค่คุณหมอนี่เอามือจะแตะแต่ยังไม่ได้แตะคนไข้จะมีอาการเกร็งของกล้ามเนื้อหน้าท้องขึ้นมาทันทีเลยซึ่งอันนี้ก็มีเป็นร่องรอยอันนึงที่ทำให้หมอบ่งชี้ว่าคนไข้น่าจะมีอะไรที่รุนแรงเพราะคนเราเนี่ยถ้าหมอจะจับก็จับสิเราก็ไม่รู้สึกอะไรคุณหมอจะกดก็กดสิโอ้แต่นี่เราแบบกล้ามเนื้อเกร็งขึ้นมาแบบต่อต้านทันทีเพราะมีความรู้สึกมันเจ็บมากจนคนไข้ต้องแบบเกร็งเลยอะเกร็งแบบคุณอย่ามาแตะต้องฉันนะอะไรทำนองนี้คือเขาต้องระวังตัวเองเขาค่อนข้างมากเลยนะคะ ทีนี้หมอก็พยายามจะจับเขาเขาก็ไม่ให้จับเขาบอกว่าอย่าจับอย่าจับแบบเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากมหาศาลเลยก็ได้แต่เอ็กซเรย์ธรรมดาสมัยก่อนอุลตราซาวด์ไม่มีเอ็กซเรย์ธรรมดาเอ็กซเรย์ไปเอ็กซเรย์มาก็ไม่เจออะไรนะเขาก็บอกมันมีท้องของเขาอะ8 เดือนอะอยู่ข้างหน้า
อืม
ถ้าจะเอ็กซเรย์ เยอะๆก็ไม่ได้กลัวเดี๋ยวมีอันตรายกับเด็กในท้องอีกนะก็มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะในที่สุดหมอก็เลยบอกว่า สงสัยที่ปวดเนี่ยปวดเพราะมดลูกมันบีบตัวจะคลอด
อืม
นะก็เลยคุณหมอบอกว่าอ่ะไหนๆก็8 เดือนแล้วล่ะเด็กออกมาตอนนี้ก็คงจะรอดคือก็บอกเด็กถ้าจะรอดก็ต้อง7 เดือนขึ้นไป
อืม
ทีนี้ก็ บอกนี่8 เดือนละก็เอามาเลี้ยงข้างนอกแล้วกันคล้ายๆตัวเล็กหน่อยก็เอามาเลี้ยงในเตาตู้อบอะไรประมาณนี้ ก็ในที่สุดก็เลยคุณหมอก็เลย พยายามให้คลอดเองแกคลอดไม่ได้เพราะแกปวดอ่ะคือแกยังไม่ทันจะเบ่งท้องปวดเลยแกก็ปวดมหาศาลแล้วคือไปฉีดยาเร่งคลอดนี่คนไข้คงตายแน่
อืม
งั้นสุดคุณหมอก็เลยใช้วิธีแบบซีซาเรียนหมายถึงว่าซีซ่าหมายถึงว่าผ่าตัดออกทางหน้าท้องเอาเด็กออกทางหน้าท้อง ก็ผ่าพอเปิดเข้าไปเท่านั้นแหละโอ้โหคุณหมอก็แทบช็อก คุณหมอก็อึ้งกิมกีไปเลยอะนะ คือเด็กเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่นะแต่ออกมาตัวเล็กมากเพราะเนื่องจากยังไม่ครบนะก็หมอเด็กเขาก็อุ้มไปเลี้ยงดูในช่องท้องแต่ปรากฏว่าพอหลังจากที่เอาเด็กออกมดลูกก็หดตัวกลับเข้ามาเดิมแต่ปรากฏว่าที่พบก็คือไส้ติ่งแตก
อืม
ไส้ติ่งแตกแล้วก็อุจจาระนี่เต็มช่องท้องหมดเลย
อืม
ก็เลยต้องมีการ พอผ่าหน้าท้องเสร็จบอกว่าเย็บปิดไม่ได้
อ้าว
คือมันเหมือนกับช่องท้องเขาตอนนี้มันสกปรกหมดละ
อืม
มันไปขี้เต็มไปหมดเลยต้องบอกอุจจาระนี่เต็มไปหมดเลยช่องท้องคือไปปิดก็เท่ากับว่า มันยิ่งทำให้สกปรกมากขึ้นนะใช่ไหมเพราะนั้นเขาจะต้องเขาอุตส่าห์คุณหมอก็อุตส่าห์เอาน้ำเกลือนี่แบบโอ้โหล้างล้างล้างท้องจนสะอาดสะอ้านแล้วก็ตัดไส้ติ่งออกเย็บปิดแผลที่เปิดทะลุอะไรออกมาเงี้ยนะ คุณเล็กเชื่อไหม หน้าท้องเขาเนี่ยเปิดอยู่อย่างนั้นเนี่ยนะปิดไม่ได้ต้องใช้แผ่น เป็นพลาสติกแบบชนิดที่ว่าวงการแพทย์ก็ใช้กันอ่ะแบบว่าเป็นเยื่อบางๆอ่ะปิดหน้าท้องแทนโดยที่หน้าท้องก็แหวกมันเพราะเนื่องจากตอนที่ตั้งครรภ์เนี่ย ผนังหน้าท้องมันบวมมากมันขยายใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเย็บเขาก็ไม่กล้าเขาก็เย็บเปิดๆไว้อย่างนั้นอ่ะคือสรุปแล้วเนี่ยลำไส้ก็ยังกองอยู่ไอ้ตรงหน้าท้องเขาเนี่ย
อ้าว
พอเกิดมันเกิดตอนนั้น มันมีการอักเสบมากไงลำไส้ก็บวมหมดเลยอ่ะอืดบวมก็ยัดใส่เข้าไปในท้องช่องท้องไม่ได้อ่ะมันก็เอามารวมกองกันอยู่ไอ้ตรงหน้า ไหนวันนี้เราพูดเรื่องเสียวไส้เนาะอะไรเงี้ยลำไส้มันก็ออกมากองอยู่หน้าท้องเนี่ยมันยัดเข้าไปไม่ได้เลยคือไอ้ตอนที่เรายังไม่ผ่ามันอยู่ได้เพราะมันคงบวมแต่มันคงอัดกันแน่นอ่ะแต่พอเปิดปั๊บเนี่ยเหมือนกับเราใส่รองเท้าอะนะแล้วเราเดินเยอะๆอันเนี้ยคุณหมอเคยเดินขึ้นเขาเนี่ยนะพอขึ้นไปบนภูเขาปุ๊บโอ้โหรู้สึกปวดเท้ามากเลยขอถอดรองเท้าหน่อยเถอะพอถอดรองเท้าเสร็จใส่กลับไม่ได้
จนปวดท้อง อืม
เท้ามันบวม เท้ามันบวมมากใส่กลับไม่ได้ต้องรออีกวันสองวันนี่เหมือนกันแบบเอาลำไส้ยัดใส่ไม่ได้เลยสรุปแล้วแกก็ปิดหน้าท้องไม่ได้รู้ไหมกว่าจะเย็บปิดหน้าท้องได้6 เดือน
โอ้โห
แกต้องนอนอยู่โรงพยาบาลอย่างนั้นแล้วก็นอนแบบชนิดที่เรียกว่าผ่านต้องเฉียดตายต้องบอกว่าเฉียดตายเพราะว่าโอ้โหต้องระดมหมอแบบ เชี่ยวชาญทุกสาขาเลยเรื่องการติดเชื้อเพราะว่าโอ้โหแกติดเชื้อมหาศาลเลยเพราะว่าอย่าลืมว่าคนไข้ที่ตั้งครรภ์เนี่ย มันมีเลือดมาเลี้ยงตรงบริเวณช่องท้องเยอะมากเพราะมันต้องมาเลี้ยงลูกอ่ะเพราะนั้นเมื่อมันมาเลี้ยงช่องท้องเยอะมากเนี่ยเวลามีการติดเชื้อเนี่ยมันกระจายไปทั่ว
อืม อืม
แล้วโดยเฉพาะอุจจาระเต็มท้องแบบเนี้ยแล้วก็รู้ช้าด้วยคือหมอเขาไม่รู้ว่าเป็นไส้ติ่ง ไม่รู้ไส้ติ่งแตกไม่รู้ปวดท้องเขาก็คิดว่าแบบเอ๊ะทำไมอยู่ๆเด็กมันทำไมเขาจะคลอดเร็วนี่ก็ถือว่าเป็นความซวยของเพื่อนคนนี้
อืม อืม อืม
นะแต่ปัจจุบันนี้เธอก็แข็งแรงดีมีความสุขลูกก็โตแล้วโตอายุลูกอายุ30แล้วอะไรประมาณนี้ลูกก็แข็งแรงค่ะพ่อหมอเด็กก็ไปเลี้ยงไว้จนแข็งแรงอันนี้ก็เล่าให้ฟังไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เล่าให้เสียวไส้นะคะแต่ว่า เผอิญเมื่อกี้คุณเล็กคุยถึงเรื่องไส้ติ่งก็เลยมีเรื่องเล่าให้ฟัง
อืม ด้วยความที่ท้องด้วยและปวดท้องมันก็เลยเบนความสนใจไปที่ว่าเอ๊ะปวดท้องจะคลอดก่อนกำหนดไหม
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วมันก็ลำบากในการที่จะสแกนหาสาเหตุด้วยว่าเกิดจากอะไร
โอ้ยแต่สมัยนี้คนไม่ต้องกลัวนะคะสมัยนี้เรามีอุลตราซาวด์
อืม อืม
<laughs> เรามี CT เรามี CT คอมพิวเตอร์นี่จะดูลึกกว่าอุลตราซาวด์อีกนะคะ CT นี่มันจะดูเป็นระดับเป็น3มิติเลยอะค่ะว่าไอสิ่งที่มันเกิดเหตุขึ้นมามันดูเป็นเลเวลเลยเป็นแค่แรกเป็นชั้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 นลงไปเลยว่า
อืม
ชั้นบนชั้นล่างชั้นกลางชั้นอะไรลงไปจนถึงสุดเลยว่าไอสิ่งที่มันเกิดเหตุนี่มันอยู่ตรงจุดไหนแล้วเราก็จะรู้ว่ามันเป็นอวัยวะอะไร
อืม คงมีใครสังเกตหรือว่าสงสัยเหมือนกับที่ฟังเมื่อสักครู่นี้อยู่บ้างอะนะคะว่าเอ๊ะหน้าท้องเปิดอยู่อย่างนั้นนี่ประมาณ6เดือนแล้วก็ใช้
แผ่นใสๆเขาเป็นแผ่น
ของ
ของวงการแพทย์เขาใช้อะค่ะ
แล้วก็ปิดรับเอาไว้
เป็นเยื่อฮะฮะไม่งั้นเชื้อโรคก็เข้าไปอีก
อืม
แต่เขาก็แบบ ต้องให้ยาแก้อักเสบแบบขนาดหนักแบบทั้งแบบแก้อักเสบไม่ต้องใช้แบบฉีดเลยนะคะฉีดตลอดเลยแบบว่าก็คุณเธอก็จะเอาไม่อยู่อ่ะคุณเธอช็อกไปหลายหนเหมือนกันช็อกไปหลายหนหมอก็ต้องพยายามตีให้ช็อกหายกลับมา
นั่นหมายถึงว่าจนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน
จนกว่าทุกอย่างมันจะหายอักเสบแล้วก็เลิกบวมแล้วค่อยๆแล้วค่อยๆยัดทีละนิดทีละนิดทีละนิดนึกออกไหมคะค่อยๆยัดทีละนิดทีละนิดจนยัดหมดแล้วถึงจะปิดหน้าท้องแล้วก็ต้องให้แน่ใจว่าไม่มีเชื้อโรคเหลืออยู่สะอาดเรียบร้อยแล้วถึงจะเย็บปิดถ้าขืนเย็บปิดขึ้นมาไม่ยิ่งไม่มีออกซิเจนเข้าไปเนี่ยนะ
เลิกบวม โอ้โห อืม
มันยิ่งเหม็นอยู่ข้างในนึกออกไหมคะมันอับอ่ะมันห้องอับอับไม่เปิดหน้าต่างมันก็เหม็นอ่ะนะคะเป็นแบบลักษณะอย่างนั้นนะถึงได้บอกว่าโอ้โหแบบเพื่อนคนนี้เนี่ยแบบเห็นใจมาเห็นใจเลยนะแบบเป็นคราวเคราะห์ของเขาจริงๆ
อืม อืม อืมก็ฟังเรื่องราวที่น่าสนใจไป2เรื่องแล้วก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนก็อาจจะไม่เคยได้มีประสบการณ์แล้วก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนถือว่าเป็นความรู้ที่ประเสริฐมากๆเลยในขณะเดียวกันก็มีคำถามของผู้ฟังค่ะที่ถามเข้ามานะคะเรียนปรึกษาคุณหมอและคำตอบตรงนี้ ก็คงจะเป็นความรู้ด้วยเช่นเดียวกันคุณเมษาโทรเข้ามาเมื่อสักครู่ค่ะคุณหมอคะบอกว่าให้ช่วยแนะนำเกี่ยวกับการทานแคลเซียมของคนอายุ40ว่าควรทานปริมาณเท่าไหร่อย่างไรค่ะ
คนอายุ40เนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นอายุเกิน30ขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นวัยที่จะมีการสลายของแคลเซียมจากกระดูกออกมาละ
อืม
คือปกติเนี่ยในช่วงก่อน30ปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่สะสมกระดูกเข้าไปในร่างกายของเราเพราะนั้นถ้าหากว่าเรากินพวกนมพวกแคลหรือสารที่มีแคลเซียมเนี่ยสารแคลเซียมทั้งหลายเนี่ยก็จะไปสร้างเสริมกระดูกให้หนาขึ้นแข็งขึ้นทำให้เราแข็งแรงแล้วก็ไม่มีกระดูกหักง่ายแต่พอเริ่มอายุ30ไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มมีการละลายของแคลเซียมที่อยู่ในกระดูกนะออกมาทุกวันทุกวันเลยเอามาวันละนิดวันละนิดวันละนิดเพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างมากๆเลยที่เราจะต้องทานแคลเซียมเสริมเข้าไปให้เพียงพอให้มากกว่าเดิม
อืม
คือเดิมนี่เราทานเข้าไปมันก็ไปสะสมอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่าต่อพอเลย30ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันนอกจากว่ามันจะต้องไปทานสะสมแล้วมันจะต้องให้ ต้องทานให้คุ้มให้พอกับที่มันมีการสลายออกมาด้วย
อืม
นะคะเพราะนั่นมันมีการสลายออกมาด้วยแล้วนี้บางทีอาหารบางอย่างเนี่ยมันช่วยทำให้การสลายของแคลเซียมมีมากขึ้นด้วย
อืม
เพราะนั้นอย่างเช่นของเค็มของที่มีรสเค็มจัด กับพวกน้ำอัดลมที่มีพวกคาร์บอเนต
อืม
สองอย่างนี้เป็นตัวร้าย นะบางทีถ้าเราแบบคนบางคนเนี่ยชอบกินในพวกอะไรอะ
น้ำอัดลม
น้ำอัดลมแล้วก็ขนมกรุบกรอบที่เค็มๆอะค่ะ เช่นมันฝรั่งทอดอะไรมันฝรั่งทอดอะไรใส่เกลือเค็มๆอะนึกออกไหม
อืม อืม
คือบางคนแบบกินยิ่งกินของเค็มเนี่ยยิ่งอร่อยพอกินเค็มเสร็จก็ต่อด้วยน้ำอัดลมที่มีคาร์บอเนตซ่าเข้าไปโอ้โหอันนี้แหละเป็นตัวดูดมันจะไปดูดแคลเซียมจากกระดูกออกมา
อืม
เอามาทิ้งในปัสสาวะนี่เยอะมาก
อืม
เพราะนั้นถึงได้บอกว่า พยายามงดนะคะอาหารที่มีรสเค็มๆมากๆเนี่ยนะคะแล้วก็ น้ำอัดลมที่มีคาร์บอเนตคือถ้าจะกินน้ำผลไม้แล้วที่ไม่มีซ่าๆไม่มีคาร์บอเนตก็คงจะไม่เป็นไรนะคะที่สำคัญอาหารเค็มด้วยนะคะไม่ใช่อาหารเค็มด้วยนะไม่ใช่เฉพาะไอ้มันฝรั่งทอดกรอบอะไรเงี้ยอาจจะเป็นอาหารที่มีรสเค็มจัดอะไรเงี้ยต้องระวังไม่งั้นแล้วแคลเซียมมันจะถูกสลายออกมาเยอะเลย
อืม
ทีนี้ถ้าหากอายุ40เนี่ยจะบอกว่าจะให้กินแคลเซียมเท่าไหร่ก็คงจะบอกยากมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณได้ทานแคลเซียมเข้าไปในอาหารเนี่ยเท่าไหร่
อืม
คือถ้าหากคุณกินแคลเซียมเข้าไปในอาหารอย่างเช่นว่าคุณเป็นคนที่ชอบกินนม นะคะ เขาบอกว่าในเด็กคนอายุ40เนี่ยต้องกินนมวันหนึ่งประมาณ3แก้ว <laughs> ถึงจะเรียกว่าพออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มักจะกินกันไม่ได้หรอก
อืม
วันละแก้วก็ทั้งยากละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องกินอย่างอื่นเช่นพวกปลาเล็กปลาน้อยปลาเล็กปลาน้อยอย่างเงี้ยปลาทอดกรอบเล็กๆเห็นไหมคะเดี๋ยวนี้ก็มีขายกันปลาเล็กปลาน้อยอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วกินกุ้งทั้ง
อืม
หมอชอบมากเลยคืออันนั้นอ่ะ หากินยากนะคุณเล็กกุ้งฝอยทอด <laughs> ชอบมากแล้วเนี่ยแคลเซียมเยอะ
อ๋อตัวเล็กๆแล้วเข้าไปทอด
ตาทอดเป็นแผ่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือไม่ก็พวกปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยก็ชอบทานแล้วก็อีกอันนึงก็คือพวกผักใบเขียวบางทีก็จะมีสารแคลเซียมเยอะแต่หมอเนี่ยหมอหนุ่ยจะเป็นคนชอบทานนมไงทานนมก็เลยโอเค
อืมอืม อือหือ อืม
แต่ว่าก็คิดว่าไม่พอเพราะว่าเราก็ทานนมแค่ได้แค่วันละแก้วแหละจึงชอบทานแค่ไหนก็ได้วันละแก้วถึงทาน3แก้วดีกลายเป็นเด็กอ่อนไป
อืม อืม
<laughs> ก็เลยต้องไปซื้อแคลเซียมมาทาน เพราะอีกอย่างหนึ่งคือพอเริ่มอายุยิ่งมากก็ต้องยิ่งต้องการแคลเซียมมากขึ้น
อืม
ยิ่ง 50-60 แบบนี้ยิ่งต้องการมากขึ้น เพราะมันยิ่งมีการสลายของแคลเซียมในกระดูกของเรามากขึ้น
อืม
แล้วก็เผอิญหมอหนุ่ยก็ไปให้ตรวจ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยอยากจะให้ไปตรวจความหนาแน่นของกระดูก คือพอคนอายุ 40 เนี่ยไปโรงพยาบาลแล้วก็บอกเขาเลยนะบอกขอตรวจความหนาแน่นกระดูกแต่โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงนี่คนโทรมานี่ผู้หญิงผู้ชายคะ
คุณเมษาน่าจะเป็นผู้หญิงนะ
แล้วผู้ เมษานี่ผู้หญิงผู้ชายเป็นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะ
ชื่อเมษา อืม
คือถ้ายิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ อย่าลืมว่าผู้หญิงเนี่ยมันจะมี อะไร menopause วัยทองเนี่ย
อืม
พอวัยทองเนี่ยมันไม่มีฮอร์โมนอะฮอร์โมนมันหมดเนี่ยนะคะ มันจะยิ่งมีการ สลายของแคลเซียมมากขึ้นเลย
อืม
เพราะนั้นผู้หญิงวัยทองเนี่ยต้องกินควรจะกินแคลเซียมเสริมอะ
อืม
นะคะถ้าจะถามว่าให้กินเท่าไหร่ ก็คิดว่าเนี่ยถ้ากินนมเพียงแค่วันละแก้วอะไรแบบนี้ แล้วก็ไม่ค่อยกินอาหารที่มีแคลเซียมอย่างอื่นๆนะ ก็คิดว่ากินวันละเม็ดเม็ดหนึ่งประมาณสัก1,000 มิลลิกรัมน่าจะพอ
ถ้านมก็ไม่ดื่มอาหารก็ไม่ค่อยได้รับอืม
ถ้าอย่างนั้นก็ ลองกินก็กินวันละ1,000 มิลลิกรัมดูนะคะ
อืม
แล้วก็ดูซิว่าหลังจากทานไปแล้วเนี่ยเป็นปีอันนี้แล้วลองไปเช็คความหนาแน่นของกระดูกดูหน่อย ถ้าความหนาแน่นของกระดูกคุณหมอบอกว่าโอเคยังดีอยู่ก็กินอย่างนั้นต่อไป แต่ถ้าคุณหมอบอกว่าความหนาแน่นมันไม่ดีมันเริ่มบางกระดูกบางเราก็มีโอกาสที่เราจะตัวงอเวลาเดินเห็นไหมเห็นคนแก่ๆบางคนมาเดินไปเดินมาแล้วก็ตัวงอขากะขาโกงออกมานึกออกไหมตัวเตี้ยลงตัวเตี้ยลง
อืม อืมอืม
บางคนก็บอกคนพอแก่ตัวลงแล้วมันก็เตี้ยลงเพราะว่าขามันงอไง
อืม ค่ะ
พอขาพอยิ่งคนอ้วนๆอย่างเงี้ยโหก็ยิ่งขางอเร็วเลยเพราะน้ำหนักมันไปกดทับเข่าเนี่ย
อืม
ขางอหลังก็โค้งนึกออกไหมนั่นแหละเป็นเพราะว่ากระดูกแคลเซียมมันหลุดออกมาก็นั้นควรจะไปนั่งว่างก็ไปโรงพยาบาลไปให้คุณหมอเขาเช็คความหนาแน่นของกระดูกดูหน่อย
อืม
เขาสามารถเช็คได้แล้วเขาก็จะบอกว่าเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์อะไร แล้วคุณหมอเขาจะบอกเองแหละว่าควรจะต้องเสริมแคลเซียมอีกเพิ่มอีกมากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณนี้
อืม สำหรับผู้ที่ค่ะ
และอีกที่สำคัญนอกจากแคลเซียมแล้วยังต้องได้วิตามินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
วิตามินดีก็มีจากแสงแดด เพราะนั้นเนี่ยก็ถูกแดดบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าถูก เห็นไหมฮะแบบบางคนเขาบอกว่าสมัยก่อนนี้เขามีคุกบางอันที่แบบเขาเรียกว่าคุกแบบไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวันนะฮะคนไข้เวลาเขาขังคุกเป็นปีๆเนี่ย พวกนักโทษพอออกมาแล้วเนี่ยขางอมา <laughs> เดินขางอหมดเลยแบบกระดูกกระเดี่ยวนี่แบบอ่อนไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือขาดวิตามินดีซึ่งจะเป็นตัวการทำให้แคลเซียมเนี่ยมันทำงานดีขึ้น
ค่ะ
ถ้าขาดวิตามินดีกินแคลเซียมเข้าไปมากๆก็ไม่เป็นก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้ถูกแสงแดดบ้างอย่างตอนเช้าๆเนี่ยนะคะแดดส่องอ่อนๆอะไรนี้ก็ถูกบ้าง
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าไปแดดจ้าๆนะคะ เดี๋ยวเป็นมะเร็งผิวหนังขึ้นมาอีก
กำลังจะถามว่าถ้าหากว่าผู้สูงอายุที่เริ่มและว่าขาเริ่มโก่งและ
ค่ะ
อันนี้ไปทานแคลเซียม ทันไหมคะ
มันไม่ทัน
แล้วช่วยไหมคะ
มันโก่งไปแล้วไง
อืม
แล้วก็ยิ่งพอโก่งนึกออกมาสมมติว่ากระดูกมันตรงนะ
ถ้าอย่างนั้นควรทานไหมคะ
แล้ว คือกระดูกมันตรงก็ต้องทานด้วยแต่เราต้องทานด้วยแต่หมายความว่ามันคงไอ้ช่วยที่มันโก่งไปแล้วให้มันตรงเนี่ยมันไม่ได้
อืม อืม
มันมีแต่จะโก่งมากขึ้นเพราะเนื่องจากน้ำโดยเฉพาะถ้าน้ำหนักอ้วนถ้าน้ำหนักอ้วนเนี่ยมันก็ยิ่งกดใช่ไหม
อืม
ยิ่งนึกออกว่าอะไรงอๆแล้วมันมีกดมันก็ยิ่งงอมากขึ้นแต่ถ้าหากยังตรงอยู่แล้วทานเนี่ยกระดูกมันไม่อ่อนมันก็จะไม่งอ
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
มันจะไม่โค้ง
อืม
นะคะ
สรุปว่าถึงแม้ว่าจะโค้งแล้วก็ควรที่จะทานเพื่อไม่ให้มันกดลงไปมากขึ้น
มันโค้งมากขึ้นใช่หรือไม่ก็หักค่ะไม่เห็นแล้วคะคนแก่นี่หกล้มที่หักทุกทีเลยอ่ะพอหักทีอย่างคุณแม่หมอไงแบบแกหกล้มเสร็จแกก็หักแกก็กระดูกสะโพกหักไปนอนโรงพยาบาลอยู่ได้ตั้ง6
อืม
อาทิตย์
อืม
เสียเงินไปเยอะแยะไปหมดเลย
อืมค่ะ
เอาเมื่อกี้นี้ ที่เมื่อกี้ที่เล่าเรื่องนิ่วใน กระเพาะปัสสาวะมีอีกจุดหนึ่งซึ่งอยากจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับท่านผู้ฟังนะคะคือพอดีลูกเลี้ยงคนนี้เนี่ย เข้าไปนอนโรงพยาบาลคืนวันศุกร์ทำอุลตราซาวด์เช้าวันรุ่งขึ้นฉีดสีทึบแสงเพื่อจะดูไตดูกระเพาะปัสสาวะดูทั้งหมดตอนเย็นก็ส่องกล้องดมยาสลบคีบนิ่วออกมานอนในโรงพยาบาล2 วันพอวันรุ่งขึ้นวันอาทิตย์ก็กลับบ้านคือเข้าไปวันจันทร์นอนค้างคืนคืนวันจันทร์คืนเข้าไปวันศุกร์นอนค้างคืนคืนวันศุกร์ก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์ก็กลับบ้านอยู่โรงพยาบาลแค่2 วันทำอะไรทุกอย่างหมดแล้วก็ให้ยาแก้ปวดให้ยาแก้อักเสบอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเนี่ยนะคะให้ยากลับมาบ้านกินต่ออีก1 อาทิตย์ เสียเงินไปทั้งหมด 133,000 บาท
ต้องอยู่ที่ว่าโรงพยาบาลอะไร
พอดีเป็นโรงพยาบาลเอกชนซึ่งค่อนข้างแพง
<laughs> อืม
นะคะ 133,000 บาททีนี้ถ้าหากว่าไปรักษาโรงพยาบาลราชการเนี่ยคงเสียไม่กี่ตังค์หรอกเพราะว่า
อืม
เขาไม่คิดอยู่แล้วค่าห้องถ้าหากค่าห้องเราไม่ได้นอนพักห้องพิเศษนะแต่ถ้าอยู่ห้องพิเศษเราก็จะเสียค่าห้องค่าอะไรนิดหน่อยแต่ว่าถ้ามันอยู่ห้องพิเศษเนี่ยบางทีเสียแค่วันก่อนนี้ <laughs> มีน้องอยู่คนหนึ่งจะเล่าให้ฟัง น้องคนนี้เขาบอกว่า ริมฝีปากเขาหนา เขาบอกเขาดูตัวเองในกระจกเขาบอก แบบเขาเบื่อจังเลยริมฝีปากหนาจังเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยไปปรึกษาหมอทางด้านศัลยกรรมตกแต่งอะบอกในโรงพยาบาลรัฐบาล บอกว่าคุณหมอขาช่วย ตัดริมฝีปากให้หนูบ้างหน่อยได้ไหมอันนี้คุณหมอคนนี้เขาเก่งมากเลยนะเขาบอกได้สิ จะไปทำที่ไหนดีอ่ะเขาบอกหนูไปที่พรีเมียมคลินิกดีกว่าค่ะคือพรีเมียมคลินิกของโรงพยาบาลนี่ก็คือเป็นส่วนเอกชนส่วนของเอกชนในโรงพยาบาลรัฐบาลซึ่งเดี๋ยวนี้เขาจะมีพรีเมียมคลินิกหมายถึงว่า คนไข้ที่มาพรีเมียมคลินิกก็จะต้องมีจ่ายค่าหมอมีทุกอย่างเหมือนโรงพยาบาลเอกชนทุกอย่างเพียงถูกกว่าโรงพยาบาลเอกชนเยอะอาจจะถูกกว่ากันประมาณเท่าตัวถูกประมาณถ้าโรงพยาบาลเอกชน 100% ที่นี่ก็จะประมาณ 40-50% อะไรประมาณเนี้ยปรากฏว่าทีแรกแกก็ไปเฉือนปากข้างล่างก่อน เฉือนข้างบนหรือข้างล่างก่อนเราจำไม่ได้ละเฉือนข้างล่างก่อนปรากฏว่าเฉือนเสร็จแกก็บอกแกเจ็บหมอก็บอกเดี๋ยวกินอาหารไม่ได้บอกไอ้เฉือนข้างบนเนี่ยเอาไว้เฉือนวันหลังนะปรากฏวันนั้นแกก็เสียค่าไปพรีเมียมคลินิกเฉือนปากริมฝีปากไปเนี่ยก็หมดเงินไปประมาณ 4,000 กว่าบาท 4,500 นะคะ ก็พอแกก็รอต่อไปอีกสักอาทิตย์หนึ่งจนกระทั่งแผลเผลออะไรแห้งดีแกก็ไปเฉือนข้างบน เฉือนข้างบนออกทีนี้เฉือนข้างบนแกก็บอกว่าคุณหมอคะหนูไม่มีเงินนะคะ 4,500 แบบหนูไปแผนกธรรมดาธรรมดาได้ไหมคะที่แบบไม่ใช่พรีเมียมคลินิกได้ไหมคะอาจารย์ก็บอกได้สิเดี๋ยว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 จะทำให้ปรากฏพอทำให้ก็ถามแกบอกว่าเสียเงินเท่าไหร่แกบอกเสีย45 บาท เสีย45 บาทค่าอะไรพอไม่รู้เหมือนกันผ้าก๊อซมั้ง <laughs> ประมาณนั้นถึงได้บอกว่า ค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลเนี่ยแบบว่าถ้าหากเป็นโรงพยาบาลราชการก็ต้องถูกอ่ะเอกชนแน่นอน แล้วยิ่งถ้าเป็นราชการที่แบบเราไม่ได้อยู่ห้องพิเศษ เราไม่ได้ไปอยู่พรีเมียมอะไรแต่ถ้าเรามีเงินเราอยากจะได้ความสะดวกสบายเร็วอะไรทุกอย่างเร็ว ไม่ต้องรอคิวยาวอะไรก็ไปพรีเมียมก็เสียบ้าง แต่ก็ยังไงก็ยังถูกอย่างแบบเฉือนริมฝีปากอะไรแบบนี้ก็แบบเสียที่โรงพยาบาลราชการนี่เสีย 4,500 ก็จริงอะนะพรีเมียมคลินิกนะแต่ถ้าไปเอกชนนี่ก็20,000อะไรประมาณอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็จะแพงกว่ากันเยอะหรือหมื่นกว่าบาทอะไรประมาณนี้ก็
อืม อืม
ปรากฏว่าก็ดูไปแล้วก็ ยังไม่เห็นเลยนะคะว่าริมฝีปากแกเล็กลง <laughs> เพ
อืม
ราะว่าหลังจากทำไปรู้สึกจะบวม <laughs> ยังอักเสบอยู่
อืม
คือคุณหมอบอกว่าต้องรอสักพักให้มันยุบแล้วมันก็จะเล็กเองนะคือตอนนี้ยังมองไม่ออกว่าแกเล็กลงอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม อืม ค่ะ
ก็เมื่อกี้ก็บอกว่าพอดีลูกเลี้ยงเนี่ยเขาก็เสียเงินไปทั้งหมด 133,000 บาท อยู่โรงพยาบาล2 วันทำหมดทุกสิ่งทุกอย่างแต่ออกมาก็วิ่งช้อปปิ้งได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราไม่ต้องจ่ายเลยสักบาทหนึ่งเลยอะคุณเล็กเพราะว่า เขามี travel insurance
อืม
เวลาเขาซื้อตั๋วเครื่องบิน เวลาคุณเดินทางไปไหนเนี่ยโดยเฉพาะคนไทยนะคะ คุณหมอแนะนำเลยว่า ถ้าคุณจะเดินทางไปต่างประเทศ อย่าลืมนะคะ ค่ารักษาพยาบาลต่างประเทศ ขนาดเมืองไทยคุณว่าแพงมากอะ แบบเอกชนแพงมากอะ130,000อะไปต่างประเทศคุณอาจจะเสียสัก4-5 แสนก็ได้ เพราะที่เมืองนอกจะแพงกว่าเมืองไทยเยอะ
อืม อืม
เพราะนั้นถึงตอนนั้นถ้าคุณไม่มี travel insurance หรือประกันการเดินทางเนี่ย คุณจะต้องเสียเงินเยอะมากเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณจะเดินทางไม่ว่าจะไปเดินทางไกลไกลแค่ไหนก็ตาม
อือฮึ
ซื้อไว้เถอะค่ะ ซื้อ insurance ไว้ ซื้อ insurance ไว้อย่างคุณหมอก็ถามลูกเลี้ยงคนนี้บอกว่าคุณเดินทางมาจากออสเตรเลียเนี่ยเขาเดินทางมันก็ขึ้นอยู่กับระยะทาง แล้วก็ระยะเวลาที่เขามาอยู่ด้วยเผอิญเขามาอยู่เขาตอนนั้นเขาเดินทางเขาก่อนจะมาเมืองไทยเขาไปเที่ยวประเทศอื่นก่อนไงเขาใช้เวลาเดินทางเป็นเดือน เพราะนั้นเมื่อเดินทางเป็นเดือนเนี่ยค่า insurance ค่าเบี้ยเนี่ยมันก็จะแพงกว่าเมื่อคุณเดินทางแค่อาทิตย์เดียว ถ้าคุณเดินทางอาทิตย์เดียวก็คล้ายกับประกันแค่อาทิตย์เดียว ถ้าคุณไปเดือนหนึ่งก็คือประกันเดือนหนึ่งนั้นเผอิญเขาประกันเดือนหนึ่งเขาว่าเขาไปที่อื่น3อาทิตย์แล้วเขาก็มาเมืองไทยอีก1อาทิตย์เป็นเดือนหนึ่งก็ถามว่าเขาเสียเท่าไหร่เขาบอกเขาเสีย50เหรียญ
อืม
50เหรียญก็คือเท่ากับออสเตรเลียก็1,500 บาท
อืม
เขาบอกเขาเสียเพิ่มจากตั๋วเครื่องบินเขาก็ไปมาเนี่ยเขาก็จะประมาณ 40,000 40,000นี่เขาเสียเพิ่มอีก 1,500 บาท แต่ปรากฏตอนนี้นะ130,000นี่เขาไม่ต้องจ่ายเลยแม้แต่บาทเดียว
อืม
คือทางนี้ให้หมด นะ
อืมค่ะ
แล้วก็ ตั๋วเครื่องบินเนี่ยเขาเนื่องจากเขาต้อง cancel flight ใช่ไหมเขาไปไม่ได้เพราะว่าเขาป่วยอยู่เนี่ยนะคะเขาต้องเลื่อนไปเนี่ยเขาสายการบินเนี่ยเขาปรับอีก100 เหรียญ บริษัทประกันก็ต้องชดเชยให้
อืม
ชดใช้ให้เพราะเราไม่ได้เป็นคนที่ไม่อยากกลับนะเรากลับไม่ได้เพราะเราต้องผ่าตัดอะไรประมาณนี้แต่บอกว่าทุกคนเลยเวลาไปเที่ยวไหนนะคะทำ
อืม
insurance นะคะถ้าหากว่าไปสักอาทิตย์หนึ่ง10 วันอะไรเงี้ยค่าเบี้ยมันไม่กี่ตังค์หรอกค่ะอันนี้ขนาดเดือนนึงยังเสีย 1,500 1,500หมอว่าคุ้มนะคุณเสียค่าเครื่องบินต้องหลายหมื่นเสียเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งเวลาไปไหนมาไหนเวลามีอะไรนี่นะเขาจ่ายให้คุณหมดเลย
อืมค่ะ
จ่ายที่เป็นจริงตามที่เป็นจริงหมดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ที่จะฝากไว้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและสัปดาห์หน้าก็จะกลับมามีเรื่องราวดีๆแบบนี้ฝากแล้วก็ให้ฟังกันเป็นวิทยาทานด้วยอีกนะคะสำหรับ Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขขอบคุณคุณหมอหนุ่ยแพทย์หญิงวราพร พันธุมโกมลกุมารแพทย์ประจำคลินิกวัยรุ่นโรงพยาบาลรามาธิบดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังข่าวก่อนเดี๋ยวกลับมานะคะสักครู่ค่ะ